ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปกป้องนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เรา
<laughs>
ผมสวัสดีครับ
จะเรียกว่าคุณปกป้องหรือคุณชานันดีครับ
นั่นน่ะสิมีสองชื่อเนี่ย
เราเรียกว่าคุณปกป้องแล้วกันเนาะนะครับ
ครับผม
ได
ผม
เนอะ
้ชื่อเล่นปกป้องครับ
กันเองหน่อยเนอะ
โอเค
นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
สวัสดีนะครับอันนี้เรากำลังคุยกันอยู่กับคุณชานันท์ยอดหงษ์นะครับหรือว่าคุณปกป้องนั่นเองซึ่ง
ใช่ครับ
กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆ
ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
เราเคยมีโอกาสได้เจอกันแล้วด้วย
ครับ
นะครับผมเนี่ยเค่ยไปนั่งเสวนากับทางคุณปกป้องมาแล้วด้วย
ใช
อา
นะครับนะฮะแล้วก็วันนั้นเราก็มีการคุยกันเกี่ยวเรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องราวความเป็นไปเกี่ยวกับร่างพรบต่างๆด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่เราอัปเดตกันให้คุณผู้ชมฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็คือว่าจริงๆแล้วในวันพุธและพฤหัสเนี่ยจะมีการประชุม
ครับ
ของคณะกรรมาธิการใช่ไหมครับ
ครับผม
ในเรื่องของพรบ จะเป็นคู่ชีวิตแล้วก็สมรสเท่าเทียมด้วยก็เลยอยากจะอัปเดตกับทางคุณปกป้องหน่อยครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
ครับผม
อ๋อตอนนี้ก็คือล่าสุดเลยเพิ่งออกมาจากสภาที่ประชุมเลยนะครับก็คือว่าที่ประชุมกันทุกวันพุธพฤหัสเนี่ยทั้งร่างคู่ชีวิตแล้วก็ร่างของสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะครับก็
ครับ
พิจารณาครบทุกมาตราแล้วนะครับ
อืม
ครับ
ก็เสร็จก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ดีก็ยังมีบางมาตราที่แขวนไว้เพื่อจะกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็จะมีอยู่4-5มาตราถ้าเป็นคู่ชีวิตก็จะมี4-5มาตราถ้าเป็นสมรสเท่าเทียมก็จะน้อยหน่อยนะครับก็น้อยกว่านั้น
ครับ
ครับ
มีปัญหาน้อยกว่าเพราะว่ามันเป็นการปัญหาความจริงมากน้อยก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่ามันจะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไประหว่างสมรสเท่าเทียมกับคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่ามันจะไปสัมพันธ์กับตัวกฎหมายอื่นๆด้วยที่
ผม
อืม
เกี่ยวข้องนะครับ
อือฮึอือฮึ
อย่างสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะเป็นการแก้ตัว ปัญหาไอ้ตัวคำที่ว่าเป็นชายหญิงสมรสกันได้ก็เปลี่ยนเป็นบุคคลกับบุคคลใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาหลักๆเนี่ยก็คือโดยพื้นฐานของกฎหมายประเทศไทย
อาครับผม
ก็จะเป็นลักษณะของการแบ่งเป็น binary opposition เลยที่เป็นชายกับหญิงแต่ว่าจะไม่มีพื้นที่เผื่อแผ่ให้กับเพศอื่นๆ
ครับ ครับ
อืม
เลยอะฮะอันนี้เป็นลักษณะทั่วไปของกฎหมายไทยเลยเพราะว่ามันก็จะเป็นปัญหาพอเราจะมานิยามเพื่อให้เกิดความหลากหลายมากขึ้นยกระดับกฎหมายเนี่ยมันก็จะต้องมา
อืม
ติดกฎหมายเดิม
ใช่ครับก็ต้องมีการแก้อะไรที่มันเป็นโครงสร้างกฎหมายเดิมด้วยส่วนคู่ชีวิตก็จะเป็นการเพิ่มกฎหมายขึ้นมาใหม่ที่จะต้องปรับกฎหมายอื่นๆให้สอดคล้องกับกฎหมาย
ครับ ครับ
ที่ปฏิบัติออกมาเป็นพิเศษออกอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปรีดูกับกฎหมายอื่นๆด้วยว่าเราจะเพิ่มคำว่าคู่ชีวิตใส่ลงไปในกฎหมายอื่นๆได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อืมอันนี้ผมถามนิดนึงครับคือพอดีเห็นข้อมูลเนี่ยก็คือบอกว่าตัวร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็เป็นการออกกฎหมายขึ้นมาใหม่ที่แบ่งแยกจากตัวประมวลกฎหมายแพ่งและก็พาณิชย์ซึ่งเป็นร่างที่พัฒนามาจากปี 6 นะฮะซึ่งคือเขาบอกว่าในบริบทสากลตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ใช่แล้ว อ่าฮะ
คือมันมีความแตกต่างกับปัจจุบันขนาดไหนครับคุณปกป้องพอจะแบบว่าเหมือนอธิบายให้คุณผู้ชมของเราพอจะเข้าใจแบบคร่าวๆได้ไหมครับ
อืม โอ้มันก็ผ่านมาทศวรรษหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับ
ครับแล้วก็สังคมมันก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนาะวัฒนสังคมวัฒนธรรมอย่างตอนช่วงเวลานั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็ใช้Civil
อืม ครับ
Partnership Bill อะครับหรือว่าที่อย่างประเทศไทยก็จะเทียบคู่ได้กับคู่ชีวิตนะครับผมก็ทั้งออสเตรียบ้าง
ครับ อืม
อังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้างต่างก็ใช้อะไรที่มันคล้ายๆกับคู่ชีวิตแต่ยังไม่มีสมรสเท่าเทียมหรือว่า marriage equality ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอต่อมาเนี่ย ในทศวรรษ2550เป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็2560ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจะมี สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมกระแสอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ปรากฏว่าทางด้านของกฎหมายไทยเนี่ยก็มีพัฒนาการมาเช่นเดียวกันก็คือในปี2556เนาะ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็ มีข้อเรียกร้องของภาคประชาชนนะครับว่าอยากจะให้คนรักเพศเดียวกันได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันได้ไปไปมามาปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยหน่วยงานราชการก็ดันไปร่างพรบคู่ชีวิตขึ้นมาซึ่งก็สอดคล้องกับบริบทสากลในตอนนั้นเนี่ยนะครับ
อื มๆๆๆครับ
แล้วก็มีการพัฒนาเรื่อยมาจนกระทั่งในปี 2557 เกิดรัฐประหาร
ครับ
พอดีนะครับผมก็เลยทำให้พัฒนาการมันก็สะดุดลงแล้วก็
ครับ <laughs> โอ้นี่ใช้คำว่าสะดุดใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม อ๋อมันสะดุดนะครับคุณปกป้องครับครับผมครับมันสะดุดครับ
สะดุด
<laughs> คุณปกป้องเมตตามากนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
อืม
<laughs> ใช้คำว่าสะดุดเนี่ยโอเคโอเค
ใช้คำว่าสตาฟก็ได้นะครับจ
พอดีมัน
<laughs> สตา
ริงๆแล้ว
เออใช่ไหมเออ
สตาร์ฟไว้เหรอเอออือฮึครับผมอือ
ครับ
แล้วก็พอต่อมาก็คือภาคประชาชนเหล่านี้นะครับผมกลุ่มประชาชนที่อยากต้องการจะร่วมกันร่างคู่ชีวิตเนี่ย
ฮึ อืม อืม
ครับ
ก็ ไม่ร่วมด้วยแล้วเพราะว่าไม่อยากจะมาร่วมแบบ สังฆกรรมกับรัฐบาลเผด็จการอะไรอย่างนี้ไง
อืม ครับผมครับ
ครับผม
ก็เลยแบบหยุดไปปรากฏว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยผ่านมา10
ผม
ปีเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ตามกระแสสังคมนำไปสู่การร่างสมรสเท่าเทียมขึ้นมาก็ตอนนี้ที่ร่างสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะมีฉบับภาคประชาชนใช่ไหมครับผมที่
อืม
ครับผม
ยังไม่อยู่ในสภาแต่ว่าที่ร่างที่อยู่ในสภา
ครับ
ชั้นกมธเนี่ยก็คือว่าเป็นร่างของ พรรคก้าวไกล
ครับ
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 ผม
ผม
ก็มีการปรับแก้คู่กันในชั้นกรรมาธิการทั้งสองร่างเลยก็คือร่างคู่ชีวิตของรัฐบาลด้วยกับร่างสมรสเท่าเทียมของพรรคฝ่ายค้านด้วยครับ
อืม
ครับผม
คือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนนี้เราเดินมาถึงประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณปกป้องครับ
อืมก็ยังเป็น embryo อยู่มั้งก็คือว่า
โอ้ Embryo เลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จชั้นกมธตอนนี้นะครับคือปักหมุดไปแล้วว่าต้องเสร็จภายในวันที่18กันยาก็ใกล้แล้วเหลืออีก2
ครับ
สัปดาห์
ครับ
เสร็จแล้วก็จะไปเสนอสภาสภาก็จะไป โหวตกันว่าจะผ่านร่างไหนดีระหว่างสองร่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ครับแล้วก็มีการพิจารณาอีกต้องผ่านสวอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเครียดกัน
อืม
อืมครับ
ทีนึงเนาะโดยทัศนคติของสว
ครับผม อืม อืมนั่นน่ะสิ
นั่นแหละ
เออแล้ว
ก็จะได้เป็นกฎหมาย
คือก็เหมือนมีได้ยินมาแว่วๆว่าเหมือนว่าก็มีความกังวลเกิดขึ้น
อา
เออคุณปก่ป้องพอจะแชร์ให้เราฟังได้ไหมครับว่ามันมีอะไรที่น่ากังวลที่เพิ่งเกิดขึ้นมาที่แบบ
ใช โอ้
คุณผู้ชม Daily Topics ก็ควรจะอัปเดตกันหน่อยนะอืมครับ
ใช่ครับในชั้นกรรมาธิการครับคุณปกป้องครับ
ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณปกป้องครับอืม
ครับ
คือเป็นงงเลยก็มีแบบว่ากรรมาธิการท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับท่านหนึ่งสองท่านละกัน
อือฮึ อา
ครับ
บางคนก็เสนอว่าเออเนี่ยในการที่เราจะใช้คำว่าคู่สมรสแทนคำว่าสามีภรรยาเนี่ยจะเป็นการละเมิดสิทธิสามีภรรยา บางก็งงไงว่าแบบ
อืม
อย่างวะอันตรรกะอะไรของเขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืมอืม
คือแบบ เขาบอกเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าคนที่อยากจะใช้คำนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็อ่ะมึงก็ใช้ไปสิ
เออ
มัน ก็ใช้ได้แค่กฎหมายมันเปลี่ยนเพื่อให้เกิดสลายการผูกขาด
เออ ก็ให้ทุกคนใช้ได้ไงเออ
คนที่เคยใช้
เออ
อืม
อยู่ก็ยังคงจะใช้ได้เหมือนเดิม
เออ
ใช่ก็ไม่ได้เสียสิทธิ์อะไรเพียง
อืม
ครับ
แค่กฎหมายมันเปลี่ยนคำเท่านั้นเองเ
ครับ
อืมอืม
ป็นคู่สมรส อันนี้ก็อ่ะ
อันนี้โทษนะครับมันคือเป็นความกังวลในแง่ของว่าคือคนอื่นจะได้ใช้ด้วยหรือว่าคืออะไรครับ
กดไปหนึ่ง อืม
<chuckles> คือมันเป็นคือเพราะเวลาฟังดูมันดูเหมือนฟีลประมาณนั้นเนาะเหมือนแบบว่า
<laughs>
เพราะว่าคือจริงๆแล้วอย่าง
เขาไม่ได้เสียสิทธิ์ไง
ใช่ไงเพราะเขาไม่ได้เสียสิทธิ์ไง
โอ้
และความกังวลก็คือว่าฉันอยากใช้แค่เฉพาะฉันคนอื่นอย่าใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอครับ
แต่คือ <laughs> หรือเปล่า
มันยังไงครับเนี่ย
<chuckles> คือเราก็ไม่รู้อะนะเราตีความจุดมุ่งหมายเขาอาจจะมันอาจคือ
ครับ
นอกจากเขาพูดเองอะนะแต่ว่าเวลาฟังอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
อืม
ทำให้เราคิดอย่างนั้นไง
แต่ประเด็นคุณปกป้องครับในชั้นกรรมาธิการเนี่ยที่มีการแสดงความคิดเห็นลักษณะแบบนี้ออกมาเนี่ย
เออ
อ่าฮะครับ
มันก็มีการได้อธิบายกัน ในการประชุมถูกต้องไหมครับ
มีครับก็มีการถกเถียงกันแล้วก็จะพอดีโชคดีมากที่เลขานุการของกมธอันนี้คือทำงานละเอียดมากครับก็
โอเค
อืม
สรุปข้อมูลประเด็นต่างๆไว้ละเอียดมากแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความคิดเห็นบางเรื่องเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เขียนไว้บันทึกไว้
ครับ
อืม
ซึ่งอันที่จริงมันโหลดอ่านได้นะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของรัฐสภาได้เลย
อืม
มันมีอีกก็คือว่าแฉเลยก็คือ
ครับ
<laughs> มันก็มีแบบว่าบาง กรรมาธิการบางท่านก็บอกว่าเออเนี่ย เขามองไม่เห็นว่าไอ้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ปัจจุบันที่จดทะเบียนสมรสได้แค่ชายหญิงเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกปฏิบัติเขามองว่ามันไม่มีปัญหาแต่แรกอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วแต่แรกแล้วก็ไม่ควรไปแก้มันเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่มียาวนานแต่ดั้งเดิม
ว้าว
ตั้งแต่สมัยอยุธยา <laughs> เขาใช้คำว่าอยุธยาด้วย
ว้าว
ฮะอยุธยาเหรอครับ
โอ้โฮไทยไทยมากเลยครับ
ก็งงเหมือนกันทำไม
ตอนนั้นยังไม่ใช่ประเทศไทยเลยนะ
งง
<chuckles>
ใช่ไหมเราก็งงว่าเขาเอาไปเอาความรู้แบบไหนมาใช้วะใช้ตาสามดวงเหรอใช้อะไรแล้วก็แบบเออก็มีคนแบบนี้ด้วยเนาะแล้วเขาก็บอกอีกนะว่า ไม่ควรไปแก้เพราะว่า LGBTQ เนี่ยมีแค่ 10%ของประชากรทั้งประเทศเราไม่ควรจะไปแก้กฎหมายที่ใช้อยู่เดิมของคนจำนวนมากเพียงเพื่อคน 10%แล้วก็แบบ
โอ้โฮ
เราก็เถียงไงเราก็แบบเราก็ไม่ยอมเรื่องแบบนี้แล้วก็เถียงว่าเออเนี่ยที่จริงเนี่ยกฎหมายมันควรจะใช้ได้ครอบคลุมกับทุกคนทุกอัตลักษณ์โดยไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าเขาจะมีเพศสภาพเพศวิถีใดก็ตามอะไรเงี้ย
ครับ
ทำลายเขายังบอกอีกว่า เนี่ยถ้ามันไปแก้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะเรื่องเนี้ยมันจะกลายเป็นการทำลายสถาบันครอบครัว
ฮะ
เราก็งงว่าแบบ
ด้วยสาเหตุใดครับ
ใช่ไหมเราก็เหมือนแบบ
เขาบอกเหตุผลไหมครับว่ามันทำลายยังไง
เขานั่นน่ะสิเขาตรรกะเขาวิบัติมากแล้วก็งงว่าเหมือนแบบอย่างวะแล้วก็เรา
อะฮะ เออ
อืม
เถียงตอนนั้นเราเถียงไปว่ามันก็ครอบครัวไม่ได้ล่มสลายซะหน่อย
เออ
อันปัจจุบันอันที่จริงเนี่ยชายหญิงที่จะทะเบียนสมรสได้มันถือว่าเป็นอภิสิทธิ์ด้วยซ้ำที่
ครับ
เออ
ว่าเพศมันลื่นไหลหลากหลายได้มันก็ควรจะมีการพัฒนาการและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยโดยธรรมชาติของกฎหมายเนี่ยนะครับก็คือมันจะต้องอิงกับชีวิตวิถีชีวิตเราจารีตประเพณีด้วยซึ่งสังคมด้วยอย่างเงี้ยซึ่งไอ้พวกจารีตประเพณีสังคมมันมีพลวัตที่มันเปลี่ยนแปลงได้ไง
ครับ ครับ
อืม
และตัวกฎหมายแพ่งเนี่ยเขาก็จะล้อไปกับ เขาเรียกว่าอะไรวิวัฒนาการของมนุษย์เราตั้งแต่เกิดอ่ะก็คือ
อืมอืม
เกิดใช่ไหมก็ไปทำนู่นทำนี่เกิดแล้วก็เป็นหนี้
อือฮึ อืม
ทำงานมีทรัพย์สินแต่งงานแล้วก็ตุยอ่ะแล้วก็แบบเสียชีวิตไปเงี้ยทุกอย่างเนี่ยตัวกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาก็จะ
อืม อือฮึ ครับ
ควบเขาเรียกว่าสร้างมาตรฐานในการดำรงชีวิตไว้ภายใต้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับแล้วก็ในเมื่อคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะแล้วก็วิวัฒนาการได้เพดานความคิดอะไรเหล่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายมันจึงต้องมา สร้างมาตรฐานที่มันครอบคลุมกับคนที่หลากหลายมากขึ้นวิถีชีวิตที่มันหลากหลายมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คือเป็นปัญหาเหมือนกัน
แล้วอืม
ครับ
แล้วก็ต้องอัปเดตด้วยแหละก็คือเรื่องของ
ใช่
ใช
เรื่องก็คือมันก็ต้องมีการอัปเดตให้มันเข้ากับยุคสมัย
่ ใช่
ก็ในเมื่อพลวัตทางสังคมมันเปลี่ยนน่ะ
เอออือฮึ
ใช่ไหม
อืม
คืออันนี้ถามทางคุณปกป้องแล้วกัน
ครับ
มี คือเดี๋ยวก่อนนะคืออันนี้ มันก็อาจจะพูดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ว่าแบบว่าตัวคน
อืม ใครเหรอใช่ไหม
เออใครเหรอเออแต่ว่าคือเราบอกได้ไหมว่าคือคนนี้เขามาจากประชาชนหรือไม่ได้ มาจากประชาชนนะ <laughs> อาแต่ว่า
เขาก็
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ถ้าเกิดอย่างนั้นมันจะดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหรอ
เป็นการแบบว่าเออ
พูดละเออ
ครับ
นะเออเดี๋ยวมันจะจี้จุดเกินไปอ่ะงั้นผมถามในมุมมองของคุณปกป้องแล้วกันที่
อืม ครับ
ก็เป็นเหมือนแบบแนวหน้าด้วยในการผลักดันเรื่องนี้นะครับ
ครับ
คือคิดว่ามันมี ในความรู้สึกของคุณปกป้องเองคิดว่า มันมีโอกาสขนาดไหนแล้วก็ในภาคในฝ่ายของประชาชนเนี่ยสามารถ
ครับ
ช่วยสนับสนุนยังไงได้บ้างให้ตัวแทนของประชาชนเนี่ยหรือว่าในสภาหรือคณะกรรมาธิการหรือว่าจะเป็นสวสสเองเนี่ยเขาเห็นถึงความสำคัญแล้วก็สิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับคือแบบพวกเราทำอะไรกันได้บ้างที่จะสนับสนุนการทำงานของคุณปกป้องแล้วก็คนอื่นๆที่พยายามจะผลักดันร่างพรบเหล่านี้ครับ
อืม คือตอนนี้ที่ในชั้นกรรมาธิการก็จะตัดสินกันแล้วว่าจะให้ทั้งสองร่างผ่านนะครับทั้งสมรสเท่าเทียมด้วยและคู่ชีวิตด้วยแล้วก็
ครับ
ให้ไปอภิปรายกันในสภา
อืม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็คือก็จะเหมือนตอนที่ อภิปรายในสภาตอนโหวตกันในวาระแรกใช่ไหมครับก็คือว่าก็มีประชาชนจำนวนมากเลยที่น้อง
ครับ
LGBTQ ก็มา ยืนรอฟังคำเสียงโหวตตอนนั้นคะแนนโหวตที่หน้าสภาเลยตอนนั้น
ครับ
ครับ
ป้องก็ไปด้วย
ครับผม
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นนะก็คือดีก็คือเหมือนแบบให้กระแส
อืม
จุดกระแสขึ้นมาเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยประชาชนคือเจ้าของประเทศเนาะเจ้าของอำนาจแล้วก็กฎหมายเองเนี่ยมันก็ส่งผลกับ
อืม
วิถีชีวิตของเราตัวตนของเราศักดิ์ศรีของเราโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนนะครับ
อือฮึ
สนใจประเด็นนี้คอยติดตามจับตาด้วยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ
อืม
แล้วก็มีใครที่พร้อมจะคว่ำร่างนี้จะโหวตโนกับสมรสเท่าเทียมด้วยเพราะว่าสมรสเท่าเทียมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิทธิมนุษยชนอย่างหนึ่งอ่ะมันสัมพันธ์กับการเข้าถึงสวัสดิการเข้าถึงสิทธิอย่างเสมอภาคจริงๆนะครับ
ครับ
อือฮึ
ถ้ามีใครพยายามจะกีดกันหรือว่าจะคว่ำมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นความพยายามที่จะคว่ำความเป็นมนุษย์ของประชาชนทุกคนน่ะ
อืม
ครับ
อืมอืม
อันนี้ก็คืออยากจะให้ประชาชนช่วยกันจับตาแล้วก็คอยกดดันก็ได้ก็ยังไงเราก็มีอำนาจเนาะเจ้าของอำนาจคือเราอะเนาะ
ครับผม
อืม
ครับ
อืมอืม
ครับผม
ในชั้นกรรมาธิการมีใครได้ตั้งคำถามนี้ไหมครับว่าเวลาที่เขาแย้งมาเรื่องแบบแค่10%เองอะไรอย่างเงี้ยมีใครได้ถามไหมว่า10%ก็คนนะอะไรอย่างเงี้ยเคยมีใคร
อ่าฮะ ใช่ไหมก็เนี่ยก็พูดไปแล้วว่าเนี่ยเขาก็ประชาชนเหมือนกันป่ะ
ก็นั่นน่ะสิครับ
<laughs> คือ
มันอะไรอะครับ
เออ
ผมก็เลยต้องถามไงเอออันนี้เขาเป็น <chuckles> เขามาจากประชาชนหรือมาจากไหนหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบางที
เออ
เขามาจากประชาชนด้วยนะแต่ว่า
บาง มาจากประชาชนด้วย
อ๋อมาจากประชาชนมี
เขาเป็นงูเห่าด้วยนะ
อา
อ้าว
โอเค
Insight แล้ว อ๋อคุณปกป้องครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าณตอนนี้เราได้ยินคำศัพท์มากมายระหว่างตัวพรบคู่ชีวิตกับพรบสมรสเท่าเทียม
<laughs> ครับผม อืม
อ่าครับ
ประมาณว่าคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งณตอนนี้สังคมก็ตั้งคำถามมากมายว่าเราทำความเข้าใจไปเลยตรงๆได้ไหมว่ามันเรียกว่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อืม
โดยไม่ต้องติดกับดักคำว่าคล้ายคลึงก็ได้
มันไม่เหมือนกันเลย
เออ
อย่างนี้มันจะดีกว่าไหมครับ
อืม
หรือว่าคุณปกป้องมองว่าอย่างไร
ใช่ คือตอนนี้ก็มีความพยายามจะปรับตัวคู่ชีวิตก่อนนะครับยังไงมันก็ไม่คล้ายคลึงกับสมรสเท่าเทียมอยู่แล้วเพราะมันเป็นการเลือกปฏิบัติใช้กับประชาชนเฉพาะกลุ่ม
อา
อืม
แล้วปรากฏว่าพออยู่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยก็ มีการที่จะให้ชายหญิงเนี่ยสามารถจดทะเบียนคู่ชีวิตได้โดยไม่ต้องจดคู่สมรส
อืม
ครับ
พอมันกลายเป็นชายหญิงเข้ามาแล้วเนี่ยบางมาตราก็ต้องมีการแก้ในร่างด้วยครับให้มันสอดคล้องกันเพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะให้คนรักเพศเดียวกันเท่านั้นพอเป็นคนรักต่างเพศมันมาจดเนี่ยมันจะมีเรื่องลูกเรื่องอะไรเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาที่ต้องรับรองด้วยอะครับ
อืม
ครับผม
มันก็อาจจะเป็นปัญหาต่อไปได้กลายเป็นลูกเกิดมาแล้ว
อืม
กลายเป็นลูกนอกสมรสหรืออะไรอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่ได้รับการ
ครับ
ก็คำนึงเรื่อง
รับรองอะไรอีกอืมอือฮึ
อืม
ใช่แล้วตอนแรกเขาก็ไม่ให้ชาวต่างชาติจด
อืม
ครับ
ก็มีการแก้จน เรียกได้ว่าก็พยายามจะคุ้มครองสิทธิ์ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสารตั้งต้นของคู่ชีวิตเองเนี่ยก็ไม่ได้คำนึงว่าคนรักเพศเดียวกัน LGBTQ เนี่ยจะควรจะได้รับศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับคนรักต่างเพศชาย
อืม
เลยต้องมีกฎหมายพิเศษออกมาอันนี้คือหัวใจหลักของความแตกต่างของสองร่างนี้ครับ
ครับ ครับ
อืมอืม
ซึ่งหัวใจหลักเป็นหัวใจใหญ่เสียด้วยสิ
นั่นน่ะสิ
ความแตกต่างนี่มันเป็นความแตกต่างเบอร์ใหญ่นะ
ใช่
เบอร์ใหญ่ครับเออโอ้โฮแล้ว<chuckles>
เออ
อีกหนึ่งคำถามนะครับคือแบบ
ครับผม
ต้องใช้พลังงานไปเยอะขนาดไหนครับในการที่จะแบบว่า <chuckles> อธิบายอะไรต่างๆในคณะกรรมการในคณะกรรมาธิการเนี่ยครับเพราะว่าก็ผมเชื่อว่าต้องเข้าประชุมแบบบ่อยแล้วก็ถี่มากแน่ๆแล้วเพราะรายละเอียดมันก็เยอะอยู่ทางคุณปกป้องแล้วก็แบบคนที่สนับสนุนร่างพรบเหล่านี้เนี่ยต้องใช้พลังงานต้องใช้แรงไปเยอะขนาดไหนครับเนี่ย
ก็ใช้เยอะเหมือนกันแล้วก็โชคดีก็ที่มีหลายๆคนให้ความสนับสนุน
อืม
ร่างสมรสเท่าเทียมมากๆนะครับ
ครับผม
ครับ
ผมเห็นความสำคัญของความเท่าเทียมจริงๆเนี่ย
อืม อืม
ก็ช่วยกันต่อสู้ช่วยกันพูดอภิปราย
อืม
อธิบายให้หลายๆคนในกรรมาธิการเข้าใจด้วยครับแล้วก็พยายามจะต่อสู้ว่าต้องแก้ยังไงให้เกิดความเท่าเทียมให้ได้มากที่สุดด้วย
อืม
ครับ
ก็ช่วยๆกันไป
ครับผม
หลายๆคน <laughs> แต่ก็หัวจะปวดเหมือนกันหลายครั้ง
อืม นะ
หัวจะปวดด้วย <chuckles>
ครับ หัวจะปวดแล้วผมหลายๆครั้งที่ฟังจากที่คุณปกป้องเล่าให้ฟังผมก็เจ็บปวดนะเพราะ
อา
อืม
หลายๆ wording เขาพูดมาเนี่ยก็โอ้โฮอะไรเนี่ยอืม
ซึ่งคืออันนี้เป็นคำถามที่ผมสงสัยคุณปกป้องครับเวลาที่
อืม
ครับ
เราพูดคุยแล้วเราได้รับเหตุผลว่าถ้าสมมุติว่า อย่างเช่นร่างพรบสมรสเท่าเทียมผ่านเนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรทำลายวัฒนธรรมอันดีงามที่มีมาอย่างยาวนานหรือเป็นการทำลายกฎหมายที่มีมาอย่างช้านานอย่างรุนแรงใดๆพวกเนี้ย
อันดี <laughs> นี่ เมื่อกี้บอกว่าทำลายสถาบันครอบครัวเลยนะครับ
ใดๆอย่างเงี้ย
โอ
โอ้
้
คือสิ่งที่ผมอยากจะถามคุณปกป้องซึ่งมันอาจจะเป็นคำถามที่แปลกสักหน่อยก็คือว่า
โฮ
ครับ
คุณปกป้องคิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่แท้จริงของพวกเขาหรือเปล่าครับ หรือมันมีใดๆมากกว่านั้นหรืออย่างไรครับ
อืมตอน ใช่ไหมตอนแรกก็คิดว่าอ่ะมาจากฝั่งรัฐบาลนะก็เลยแบบว่าพูดเพื่อจะเชียร์คู่ชีวิตแล้วก็บอกว่าจะคัดค้านทุกมาตราของสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็เห็นว่าเออก็คงเป็นเพราะรัฐบาลเป็นการเมืองแหละ
อืม อืม อา
แต่ก็
อาโอเค
คงเป็นเรื่องการเมือง
เออถ้า
อืม
อืมอือฮึ
แต่ก็พอคุยกันไปแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวบุคคลเองด้วยที่ในเรื่องของสามัญสำนึกกับเพดานความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
อืม
มันก็คงมีหลายๆอย่างประกอบสร้างกันให้เขาพูดแบบนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
อืม
ๆๆอาโอเค
โอ้โฮเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าใน part ของประชาชนเองเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ควรจะจับตากันดูให้ดีๆเลยแหละ
ครับ
นะครับในทุกๆขั้นตอนนะครับในความเป็น
อา
อ่า
ไปหรือว่าการเคลื่อนไหว
ครับ
ของการ พิจารณาร่างดังกล่าวนะครับนะยังไงก็ต้องใน
ครับ
part ของประชาชนเองเนี่ยก็ต้องช่วยกันส่งแรง
ครับ
นะฮะส่งแรงส่งเสียงส่งแรงใจเนี่ยช่วยกันผลักดันให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นให้ได้ด้วยละกันเพราะว่าคือ
อา ครับ
เนี่ยอย่างทางคุณปกป้องเองแล้วก็ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็ ทำงานกันแบบว่าเต็มที่กันมากๆด้วยอืมนะครับ
ครับ ครับ คุณปกป้องอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับอันนี้อยากรู้มากเพราะว่า
ครับได้เลยไม่รีบไปไหน
มีสิ่งที่ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยสงสัยก็คือว่า
<laughs> นะฮะ
สมมุติในวันที่18กันยายนเนี่ยมาถึงสภาสภามีมติอะไรต่างๆนานาโหวตเสร็จเรียบร้อยสรุปว่าผ่าน
อืม
หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะต้องไปยังสวถูกไหมครับ
อืม ใช
ตรง่นั้นแหละ
คำถามของผมที่จะถามคุณปองคือสวนี่มันยังไงครับ
ใช่ไหม
<laughs>
คือในสภาสวฝั่งสวก็จะเหมือนแบบว่าดินแดนลึกลับสำหรับสฝั่งสสอ่ะคือแบบว่า
ครับ
เฮ้ย
คือแบบก็เลยเหมือนแบบทั้งเรื่องทัศนคติด้วยเรื่องของอะไรด้วยที่มาของสสด้วยไอ้ยสวด้วยใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้
ครับ
อืม
เรา โอเคเราอาจจะมีอคติกับเขาแต่แรกแต่สำหรับคนที่สนับสนุนประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ครับก็อาจจะมีอคติกับเขา
ครับ
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันก็น่าจะมีสวบางท่านบางคนที่ให้ความสำคัญในประเด็นเหล่านี้เพราะว่า เขาอาจจะมาจากอำนาจมืดของรัฐบาลใช่ไหมครับแต่ว่าในเรื่องของสิทธิเรื่องอะไรที่มัน
อืม
เป็นเรื่องของเรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคนอาจจะสนับสนุนก็ได้เพราะว่าอย่าง เรื่องเพศสภาพเรื่องชาติพันธุ์เรื่องสีผิวอะไรนี้มันก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะสามัญสำนึกของเราแล้วเนาะตอนนี้ในยุค
ครับครับครับ
อืมอืม
ปัจจุบันที่เราจะให้ความสำคัญว่ามันต้องเท่า
อืม
ครับ
เทียม
อืม
อืม
ถ้าใครไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ดูหมาอันนี้จริงๆนะใช่ไหม
อืม จริงจริงเออ
ใช่ไหม
อืมเพราะคือมันไปถึงไหนถึงไหนแล้วอืม
คือเหมือนแบบถ้ายังโหวตใครโหวตบ้าน อืม
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมีคนที่อ้างนะครับเรื่องของศาสนา
อา
ใช่ไหมว่า
อาครับ
อือฮึ
ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยแต่อันอย่างไรก็ตามเนี่ยประเทศเราก็เป็น secular state เนาะ
ใช่
มัน
ครับ
ครับ
ก็ไม่คว
อืม
รจะเอาศาสนาใดศาสนาหนึ่งความเชื่อใดความเชื่อหนึ่งมาสร้างกฎหมายใช้กับทุกคนในประเทศอย่างเงี้
อืม ถูกต้อง
ครับ
ยครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องคำนึงด้วย
ถูกต้อง
เห็นด้วย
ครับ
อืมอืมโอ้โฮ
เลยครับเห็นด้วยเลยครับ
อืม
นะครับ
อา
นะฮะโอ้โฮแต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณคุณปกป้องมากๆเลยนะครับที่มา
ครับผม
ขอบคุณเหมือนกันครับ
อัปเดตให้กับพวกเรานะครับแล้วก็เราจะช่วยแบบว่าประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็อัปเดตนะครับให้กับคุณผู้ชมของเราให้ได้ติดตามเรื่องของความเคลื่อนไหวนะฮะในคณะกรรมาธิการด้วยแล้วก็เรื่องของการพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวด้วยนะครับนะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็
นี่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่วันนี้แบบว่ามาคุยกับเรานะ
<chuckles> ครับ
ขอบพระคุณครับ
เออนะครับขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับงั้นเรารบกวนเวลาแค่นี้ครับแล้ว
ครับ ขอบ
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสอยากจะขอเรียนเชิญที่รายการด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับคุณปกป้องครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดี
แหม
สวัสดีครับ
ครับ